พี่กับฉันเห็นดีกันแน่พี่ไม่ต้องมาง้อฉัน
เมื่อไหร่มึงจะไป ไปเลย ไปเที่ยว
ไม่ต้องมาง้อ
ใครง้อ
ฉันรู้พี่ยกนิ้วแบบนี้พี่ยังง้อฉัน
ไม่ได้ง้อรีบไปเลย
พี่ต้องเห็นดีกับฉัน
เออ
พี่ไม่ต้องมาพูด
ไปตู้สี่นะ
ไม่ต้องมาง้อฉัน
ใครง้อมึง ออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงกากีโหดร้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
คบอย
อะไรนะ
คบอย
มันส่งลิเกมาแล้วก็ต้องเอากับมันแล้วล่ะลองลิเกไล่มันสิ
นี่คบอย ไปเสียทีชะนีแก
เออ
แตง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 
อะไรอะไร ขึ้น ขึ้นหัวมนมันจะลงแล้วอ่ะ
ไม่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 ไปไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เอ้ย ไอ้นี่ก็มั่วจริง
แก สองคน แกสองคนไปดวลปืนกัน
ได้ถ้าฉันชนะฉันเอาเมียฉันกลับคืนไป
ใช่ ไม่เอาฉันไม่อยากกลับกับพี่
มานี่ที่รักเฮ้ยเธอต้องอยู่กับฉัน
เขาไม่อยากกลับอ่ะ
เดี๋ยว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 พี่หนุ่มพี่หนุ่มบางทีมันก็เยอะเกินไปหนูแต่งงานแล้วนะพี่พี่จะมาเล่นแบบนี้หนูไม่ชอบ
เดี๋ยวก่อน นั่นไงกูบอกแล้วมึงเชื่อกู
เดี๋ยวผัวหนูมาทำอะไรพี่หนูติดคุกทำไงอ่ะมันไม่ใช่พี่โหน่ง
เออ
พี่บอกแล้วไอ้ที่
มันก็ไม่ได้โดนนมซะหน่อย มันก็มือ
กอดไม่เป็นมึงกอดไม่เป็นอ่ะ
เออ
เอากอดยังไงจะกอดให้เป็นอ่ะ
เอ้ย แม่
ไปกอดขาผม
พวก พวกมึงมากันเป็นทีมเลยนี่มา ไอ้พวกนี้จะมาช่วงเทศกาลกันนักนั่น
ปืนกัน
แกเจอฉันแน่
เที่ยวเที่ยวที่ไปเที่ยวเขาใหญ่
เอาไปแล้ว
ไปได้มีเที่ยวเขาใหญ่
อ่า
เที่ยวกันเที่ยวกันดีไปดูสิงสารสัตว์ส่องดูสักพักเห็นเมียหน่งอยู่เงี้ย อะไรวะ
หาเสือมั้ง
หาดูเม่นเนี่ยดิ
เออแม่ดูแม่นนี่มันเนี่ยไอ้นกทำอะไรปั้นปลอมหายอีกแล้ว
หลวมหลวมพูดไม่ได้
หันหน้าเข้าหากัน
คำเดียวเนี่ย
แล้วก็มองหน้ากัน
คือเวลาหันหน้าจะจมูกจมูกมันครับเป็นอย่างนี้ไง
เออ
แต่จมูกฉันโด่งกว่าลมก็ผ่านนะฟิวฟิว
มันก็แค่มันก็แค่จมูกเอามาหายใจ
เอาละ
เอ้า เฮ้ย แกโดนยิงเหรอวะ
เออ
มึงยืนยังไงให้โดนยิงเจ็บไหมเนี่ย
เอาอะไรขอพวกแกโชคดี
เฮ้ย
โชคดี
ยังยังเอ้ย โอเคนะ
ให้กูตายเถอะ ไปแกคุยกัน ฉันไปรักษาตัวก่อน
แกยังไม่ตายหรอกแกเจ็บตรงนี้ฉันจะให้แกเจ็บขา
จะไปโรงพยาบาลก่อน
ไปทำไมอ่ะ
ก็กูโดนยิง เออกูน่าจะปวดทำไมอ่ะ